มื้ออื่นนี่แหละ
เงื่อนใหม่
บ้ามื้ออื่น
เฮ็ดบุญมื้ออื่นบ่มื้อมื้ออื่นนี่คือมื้องานพระเขามื้อโฮม
ก็ ยื่นพระ นิมนต์พระมาเก้ารูปเลย ถวายพระเขา
มื้ออื่นบ่
ไม่ได้ยินอะไร
นั่นแหละเขาก็บอกอีเบยุกับอีโทบอกว่าเออไปเฮือนเล่าเด้อ
ถ้าว่าไงพระเขาคือถ้าบุญเลี้ยงพระบอก
เอองานพระเขาน่ะคือมื้อสุดท้ายมื้อไอ้ เอาผ้ามาแหละผ้ามาสันล่ะค่ะ
ไปเฮ็ดมือเดียวเลย
เออมื้ออื่น
นิมนต์พระมามือเดียวเลย
เออ
ถวายภัตตาหารแล้วก็ เออ
พันกันแบบนั้นนะเพราะว่าออกจาก
ค้อนแล้วก็แล้วแล้ว
ออกจากเฮือนลุงพลปุ๊บแล้วเขาก็จังรวมไปบันข้อเขาคุยกันซี่กับเรานะ เพราะว่าบันข้อนั้นมื้อวันที่สามสิบ จังหันน่ะ พอมืออื่นในมือโฮม
ขอกองในนั้น
พวกเขาก็คุยกันว่าสิไปประมาณเที่ยงพุ่นละ
เมนู
น้องแหม่มเลยนะน้องแหม่มมาเลยมาบอก
กำลังสิย่าง
มาอยู่มาขึ้นมาอยู่
ปลา
ไปเฮ็ดงาน
หมึก ให้ลุงให้ป้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ
จะหล่อนได้ไหมมาบอก
มามืออืมมามือแรงนี่ละมือเช้าละมาพอพอ
แล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะที่มากับลุงนะคะกับลุงกับป้านะคะ
นี่นะ
ก็มีเนี่ยนะคะ กับข้าว แม่นยังบ่าวนุ
ไส้ตัน
ไส้ตัน
เดี๋ยวรอจานใหญ่ไหม
นี่นะคะพ่อพี่พี่น้องไส้ตัน
โคตรไว้มันซอยยาก
เออ ก้อยบ่เจ๊เจ้าสิก้อยบ่เจ๊
เออยำยำ
เออยำ
จานใบใหญ่ใบขาวไหมพ่อ
ให้สองสองใบก็ได้สองสามใบนะ
ไส้ตันพ่อแม่พี่น้อง
จาน เอาจานใส่จานก่อน ช่วยใส่น้ำจิ้มเล็กนิดนึง
ดูน้ำมูกให้น้องหน่อยสิแหละ
ครับยัง
เป็นโทรศัพท์ผสมใจไหม
ครับ
ครับก่อน
ครับ ครับ
อืม
ห่วยเขาก็ซื้อหมอละห้าร้อยไก่เขาก็มี
ไก่ก็ไม่เยอะ
เออ
ขายตัวละสามร้อยเองนี่
นี่นะเพิ่นสิก้อยอันนี้นะสิย่ำใส่ตันให้กินนี่นะคือกำลังซอยอยู่นี่ บ่าวหนูกำลังซอยอยู่นี่
ที่เอ้ยไอ้ที่แหละ
ตำมันจะดี
เอาฝรั่งสอบไปให้ น้าเขากินหน่อยดิข้างหน้าหน่อย ฮะ
คมอยู่บ่มีดนั่นน่ะหนู
ใช้หรอกของ
ไม่ยังไม่ยังล่ะ
คมอยู่เอ่อ
มานะ
เก็บแล้ว
มีการแย่งกันเข้าห้องน้ำเลยเอาเอาเอาเป็นเบาหวานเลยนี่ เข้าห้องน้ำเดี๋ยวไม่ไหวเป็นเบาหวานเนี่ย
อันนี้ซอยแล้วพ่อแม่พี่น้อง สิย่ำพ่อแม่พี่น้อง ฝีมือนะคะเนาะนี่เด้คนย่ำก็ได้เพิ่นกำลัง เตรียมเครื่องค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เขาไม่ได้ไปหาเอา
อันหันหลังน่ะคือศิลปินนะครับเสื้อสีน้ำเงิน โอ้ปึ๊บเมนูเด็ด
ปลาหมึกย่างครับปลาหมึก
น่ะ
ย่างกินได้ไหมครับเนี่ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ได้ครับ
โอ้อันนี้ซีฟู้ดเลย ครอบครัวมาจากชลบุรี
แมนค่ะแมน
ของแท้ หมึกก็มาจากชลบุรี
ครับผม
โอ้ บอกกินหนังเนื้อสันต้มไก่ป่ะนี่
อืม
อ่า
อ่าปุ่นย่างใหม่ๆห่อนๆ
อืม เพิ่นให้ชิมซื่อๆได้หันบ่ได้ให้กิน
อืมวันนี้ <laughs> เทน้ำจิ้มให้เราอีกเนี่ยนะนะ
งอกงอกงอกเลย
เพิ่นกำลังขี่นะเพิ่นนะ
อ้าวคนไม่ได้กินแมวกินแล้วครับ
บอกว่าสิไปหาสิไปเยี่ยม
ค่ะค่ะ
จังไหนมาหาเองนะ
ค่ะ หนูว่าหนูจะไปอยู่เด้หนูจะไปฟ้อนอยู่เด้
บอก
จ้า
เมื่อไหร่
จังว่าอยู่เดี๋ยวหนูเบิ่งผักหนูมันพอกินซะก่อนมันกำลังใกล้แล้วใกล้แล้ว
บุญบอกบุญบ้านบอก
จังว่าอยู่ ค่ะยังบ่ทันได้คุยเลย เอ้าบ่แม่นหนูไปบังหน้ากล้องเพิ่นบ่ใช่ล่ะ
ของใครอ่ะอันนี้นะ
กันเลย คือว่าพุทธศาสนามีหนึ่ง
มาหอดกับบ่ได้อยู่คือ
แม่น
อยู่ตรงไหนแล้วก็ด้าน
ปลาหมึกย่างเด้อ
เอา
ปลาหมึกย่าง
มันมีติดต่อมาให้ไม่ได้มีเบอร์ที่นั่น
แล้วซื้อหยังก่อนนี่นะ
ตลอเก้าคนเดียว
นี่ ซื้อเบาต้นบ่
มาต้น
เบาต้นปลาหมึกย่างค่ะโน้นปลาหมึกย่างค่ะค่ะย่างร้อนๆค่ะค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ มีเบอร์ใครที่กกอกไหมพอดีผมทำกระเป๋าอยู่นั่นไม่รู้ใครเก็บไปมันมีของสำคัญอยู่นั่นแหละ
ฮะ เต็มเลย
อะไรเด้อกระเป๋าของที่ผมสะพายตลอด
เออ แล้ว ต้นเอาไว้ไหน
ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ไหน
สงสัยอยู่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 บ้านนั่นแหละ
บ้านไหน
คนเข้ามาตรงเอฟเฟกต์บ่
อืม
โอ้ยมาจับอันนี้อีกแล้วบัดนี้น้องค่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เราจะมานั่งถ่ายนะครับ คนก็ไม่อยู่ว่างครับ ถ่ายอย่างเดียวที เราจะพา เอฟ ซี ถ่ายกัน ก็ที่รายการนี้นะครับ
คันนี้แหละค่ะ คันเดียวนี่แหละค่ะ ค่ะ เฮ้ย ค่อยๆหามค่อยๆ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ โอ้ยมาน่ะมิตรแนวเห็นโลดจักเป็นน้องผู้ใดดอก โพดแล้ว เออบ่อยู่บ่เศร้า กระโพดกระโพดบักโม่บักแตง เอา ไป ควรไปเกตไปเกตหน้าเอ้ยพุ่นเด้อ <laughs>
ไก่เนี่ยนะไก่